สวยงามมากเลยเพื่อนๆ เห็ดมีพิษนะจ๊ะ แต่ความสวยของนาง ช่วงนี้เห็ดพิษหลายนะ อย่าหยิบผิดหยิบถูกเด้อเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศสร้างสรรค์ ธรรมชาติสวยงาม จ้า กำลังอ่อนๆ เลย เห็นบ่ ปีกนกงามงาม แล้วมันฉ่ำ รอยเด็ดไปกิน ปีกนก มา มาสู้กันหน่อย ค่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พ้อกันกับแมวเหมียวเช่นเดิมนะคะ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่สิมีฝนนะคะพี่น้อง หมอกๆ ครึมๆ ไอ้ฝนนะคะพี่น้อง แมวกะสิพาพี่พาน้องเลาะป่าเหมือนเดิมนะคะ ก่อนฝนที่สิตกนะคะ มื้อนี้กะบ่ได้ทำงานนะคะ กะสิพยายามเข้าป่าหาเซาะส่องเบิ่งเห็ดบ้าง แต่เก็บบ่ได้นะคะ เก็บบ่ได้ เพราะว่าเขาเจ้าเป็นหวงห้ามนะคะ เพราะว่าแมวกะสิส่องแต่อ่าเกาลัดให้เพื่อนๆ เบิ่งนะ คนปั่นจักรยานเร็วๆ บ่ย้านล้มเนาะคุณยาย แมวกะปั่นจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าสิไปเฮ็ดงานเลทงานช้า แมวกะสิฟ้าวปั่นแบบซิ่งๆ จั่งซี้เลยจ้ะ เดี๋ยวแมวสิให้เบิ่งต้นหนึ่งนะคะพี่น้อง แมวเคยมาเบิ่งแล้วเริ่มแรกแรกๆ คลิปเลย รุ่นแรกที่แมวถ่ายให้ไปเฒ่าแล้วนะคะพี่น้อง แต่บัดนี้มีใหม่มานะคะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันเปลี่ยนแปลงแบบใดเนาะ เห็ดยักษ์ เห็ดใหญ่ เห็ดปีกนกนะคะพี่น้อง ไปชมกันเลยจ้า เบิ่งบรรยากาศสวยๆ เพื่อนๆ ก่อนอื่นเฮาเบิ่งตรงนี้ก่อนนะ ไอ้ดำๆ เนี่ย คือรุ่นแรกที่แมวมาถ่ายนะ นี่ รุ่นแรกที่แมวมาถ่าย แล้วก็ อุ้ย เห็ดแดง เห็ดแดงก็มี เห็ดน้ำหมาก พุ้นน่ะ โอ้ เห็ดน้ำหมากเยอะ นี่ อันนี้คือรุ่นแรกที่แมวมาถ่าย นี่ รุ่นนี้ ดำเบิดล่ะ นู่น อันนั้น อันหนึ่ง นู่นอันหนึ่ง อันนั้นก็รุ่นเก่า อันนี้ก็รุ่นเก่านะ นี่ อันนี้เก่าเบิด เก่าเบิด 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 แต่อันนี้รุ่นใหม่นี่ เพื่อนๆ นี่รุ่นใหม่ กำลังเตาะเอ้อนี่ อันนี้ก็รุ่นใหม่นะ แล้วนี่ก็รุ่นใหม่นะคะ นี่ มีอั่นฝรั่งสองโตยืนเบิ่ง <laughs> ยืนเบิ่งแมวว่าแมวเฮ็ดคลิป เออเบิ่งไปอ้าย นี่ฝรั่งเฒ่าสองคนมาย่างเบิ่งเฮาเฮ็ดคลิป นี่ เพื่อนโอ้ย สุดยอดเลยใหม่ๆนะคะนี่ใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลยนะจ๊ะนี่ ใหญ่บ่ นี่ ขนาดอันเก่าว่าใหญ่แล้วนะพุ่น พุ่นเห็นไหม ใหญ่คัก เห็นไหมเท่าใหญ่กว่ามือเราอีก นี่ เขาเจ้าก็จูงหมามาเดี๋ยวแมวก็สิกลับแล้วค่ะ ใหญ่มากเลยเดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแมวสิพาไปถ่ายหม้องอื่น เพื่อนๆ เพื่อนๆเบิ่งนี่ ปื๊ด จำได้บ่ ที่เราเคยอั่น เบิ่งแหน่ เพื่อนๆสะออนบ่พู้น สุดยอดเลยมื้อนี้ร่วงบักคักเห็นบ่ มื้อ เบิ่งเด้อ บ่รู้สิเก็บหม้องใด เนี่ย เดี๋ยวสิเก็บรวมกันให้เบิ่งเนาะ พู้น มื้อนี้ขออนุญาตบ่เก็บเด้อค่ะ เพราะมันอยู่ใกล้ถนน เบ้ยพู้น เดี๋ยวจับโยนให้ดู พู้นพี่น้อง พู้น เบิ่งเด้อ พู้นน่ะ ขออนุญาตมื้อนี้ บ่เก็บให้เบิ่งนะคะพี่น้องบ่เก็บให้กินเอาไปกินนะคะเพราะว่ามันอยู่ถนน เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ อ๋อเหยียบสนุกพี่น้อง เอ๊ะร่วงสุดยอดเลย โอ้ยพี่น้องพี่น้อง พี่น้องเห็นไหม เห็นไหม สุดยอดไหม เห็นไหม ดกไหมคนก็ย่างพ่อใหญ่อันนี้พ้อแมวอยู่หม้องพู้น แม่ เพื่อนๆจำต้นนี้ได้บ่ จำได้บ่ เห็นไหม ฝรั่งก็ย่างกายมา ย้านเขาเจ้าว่าเบิ่งแหน่เพื่อนๆ บ่แม่นว่าโพดว่าโพเดะ บ่แม่นว่าแมวเว้าโพดมันหลายอีหลีพู้นน่ะ อือ นี่ นี่เห็นไหม เห็นไหม เหยียบสนุกเลยกำลังลวกพู้นน่ะ โอ้ย นี่ น้ำก็เยอะ นี่เห็นไหมเห็นไหม เยอะเลย สวัสดีอีกรอบค่ะเพื่อนๆว่าสิเข้าบ้านแล้วนะคะพี่น้องแวะมาเบิ่งต้นที่เคยให้เบิ่งนะคะนี่เห็นบ่ฝนก็ไปปล่อยบ่ฮู้ว่ามันบังกล้องแมวก็บ่จักเนาะไอ้เลนส์กล้องอาจสิเปียกนะคะพี่น้อง นี่แมวสิให้เพื่อนๆเบิ่งนะ วันนี้มีฝนนะ การเก็บเกาลัดนะคะก็ต้องมาเก็บมื้อที่มีฝนหรือมีลมนะคะเห็นบ่ นี่ ถ้าถ้ามีฝนมีลมนะ เขาก็จะร่วง โอ้นี่ เห็นไหม เขาก็จะร่วงออก เขาก็จะออกมาอย่างนี้ เต็มเลย อยากบอกว่า สุดคักอีหลีค่ะเพื่อนๆ สุดยอดเลยเห็นไหม เห็นบ่อัน เป็นเม็ดเม็ดเต็มอยู่ มื้อนี้เป็นมื้อที่ฝนปล่อยๆนะคะ แล้วก็ มื้อนี้บ่ทันมีลม แต่ว่าฝนปล่อย อุ๊ย เสียง เห็นบ่ ได้ยินเสียงบ่ เขาสิตกมาเรื่อยๆ ถ้าเราอยู่ใต้ต้น โอกาสที่สิตกใส่หัวเราก็มีนะพี่น้องต้องระวัง เพราะว่าหนามเขาเหมือน หนามอ่าเม่น หรือเหมือนหอยเม่นนั่นเองเนาะ นี่ อย่างแมวสิยกตัวอย่างให้เบิ่ง แมวต้องฟ้าวเฮ็ดคลิป เพราะว่าช่วงเนี่ยเป็นคน คนย่างนะ คนย่างหลาย เอาหมามาย่างช่วงเวลาแปดโมงนะคะ เพราะว่าก่อนที่บางคนเขาสิไปทำงานหรือ อันนี้นะคะ เสร็จภารกิจทางบ้าน เขาก็สิเอาหมาออกมาย่างเนาะ นี่ เห็นไหม จับต้องระวังนะคะเพื่อนๆ นี่ มื้อนี้แมวขออนุญาตบ่เก็บนะคะ เพราะว่า อ่า ต้นเนี่ย มันดกก็จริงอยู่ แต่มันอยู่ เส้นทางที่เขาเจ้าเอาหมามาย่างนะ เฮาก็บ่เก็บไปกิน ขี้เดียดขี้หมานะคะ หมู่ หมู่เจ้า <laughs> แต่ว่าหม้องใดที่คนบ่เก็บบ่กินน่ะ หลายอีหลี หลายแบบ โอ้ โอ้ย เดี๋ยว ขอยืดขากล้องก่อน สุดยอดอลังการงานสร้าง พู้น พู้น เห็นบ่ ถ่ายข้างบนให้เห็น พู้น ยังหล่น ยังหล่นอยู่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแมวสิถ่าย เห็นแต่หน้าแมวหลายสิเบื่อ เดี๋ยวสิเหยียบให้เบิ่งนะคะ ว่ามันหลายส่ำใดสิเก็บกองให้เบิ่งนะ แต่ไม่เก็บนะ วันนี้ขออนุญาตไม่เก็บค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ขออนุญาตเหยียบให้มันเลยค่ะคุณ เหยียบให้ปูดออกเลยนะ เดี๋ยวเก็บไปร่วมกันนะ เก็บเก็บไปร่วมกันให้เบิ่ง อ่ะ แต่ว่าบ่ค่อยเต็มปานใดเนาะ ตัวนี้บ่ค่อยเต็ม โอ้ย กระเด็นกระดอน นี่ กำลังลวก พู้นน่ะ ว้าย หมู่เจ้า พู้น บ่อยากพาก นี่เห็นไหม บ่อยากพากพู้น มันไต่ต้นมันอีหลี สุดเลย อันนี้ อันนี้เหยียบหรือยัง โอ้ย นี่ เหยียบมันเลยค่ะ พู้น ร่วงกับฟอง เดี๋ยวหา หาเหยียบ หาเหยียบ หาเหยียบหมู่เจ้า โอ้ย นี่ ผู้ใดใส่รองเท้าบ่ดีนี่ งานเข้าเด้อ พู้น นี่เห็นไหม เห็นไหม วันนี้มาเหยียบ วันนี้มาเหยียบโดยเฉพาะ ว่าสิเข้าบ้านแล้วนะคะ คุณ เอ้ย เนาะ อันนี้ร่วงหรือยัง ว้าย เบิ่งหมากเขาดู เบิ่งหมากเขาดู พุ่น เออ พุ่น มีเสียงเอะบ้างก็ขออภัย <laughs> พุ่นเว้ย ถ้าผู้ใดว่าบ่หินะคะบ่หิว่ามันอยู่ใกล้ทางย่างคนก็เก็บได้นะ แต่แมวเก็บบ่หวาดบ่ไหวอีหลีแมวก็เลยเลือกเก็บมันหลาย นี่เรามีสิทธิ์ที่สิเลือกเก็บได้ คุณเห็นบ่เก็บมาโฮมกันแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเหยียบทางนี้มันเพิ่งร่วงลงมาเหยียบม่วนอีหลีโอ้ยพี่ พี่ เหยียบม่วนอีหลีว้ายนี่เห็นไหมเอ้ยบ่เต็มบ่เต็มบ่เต็ม การเหยียบ เหยียบม่วนคักม่วนแน่โอ้หมู่ร่วงมากก็บ่จำเป็นต้องเหยียบค่ะ เพราะว่ามันเต็มที่แล้ว เห็นไหมแป๊บเดียวเอ้ยสะอ่อนเบิ่งเม็ดนี่เม็ดนี่เบิ่งให้ส่องเบิ่งในป่าขี้มูกก็เริ่มย่อยแล้วให้ส่องเบิ่งในป่าลูกก็หลายหลายอยู่ในป่าพุ่นพุ่นร่วงเต็มป่าเลยพุ่นแต่ในป่าน่ะมีแต่หมากใหญ่ๆเห็นบ่ในป่าหนามสุดยอดสะอ่อนเบิ่งนะเบิ่งแมวเก็บกองแป๊บเดียวยังร่วงเต็มอยู่เบิ่งให้เบิ่งในป่าบัดนี้เห็นบ่เต็มอยู่ในป่าเขาบ่แตกต้องเหยียบไผสิเข้าไปล่ะในป่าหนามนี่เห็นบ่มีแต่แนวเดียวโอ้ยสุดยอดสุดยอดม่วนม่วนคักกับงานนี้ล่ะพู้นน่ะโลนขอบทางสองข้างทางแม่นเบิดนะโอ้ยเนาะถ้าผู้บ่หิเอาได้เบิดนะคะเพื่อนๆเห็นบ่เต็มเต็มเลย เห็นไหมโอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมว่าสิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้องยังมาพ้ออยู่จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะมื้อนี้ก็มาแอบส่องเกาลัดเช่นเดิมเพราะมื้อฝนตกมื้อใดมีลมพายุเข้าเกาลัดเขายิ่งร่วงนะคะเพื่อนๆเห็นบ่สุดยอดเลยจั่งพ้อกันใหม่นะคะพ้อกันคลิปหน้าว่าแมวสินำเสนอเรื่องราวใดแน่เนาะค่ะพี่น้องจั่งพ้อกันบ๊ายบายค่ะ